ช่วงนี้เราจะมาคุยเรื่องส่วนตัวของต้อนกันดีกว่า
ตัวตัว
มันส่วนตัวมาก
ตัวมาก
นะฮะคือ มี ข้อมูลมาบอกว่า ต้อนเนี่ยปกติแล้วเนี่ย ไม่เคยถอดเสื้อถ่ายแบบหรือว่าทำนู่นทำนี่อะไรเลยตั้งแต่สมัยคลับ
อ่าฮะ อืม
AF อ่ะ
คือถ้าเราหุ่นดีเนี่ยเราจะโอ้ เฉยๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ก็โอเคนี่
แต่คือเรา ไม่คือเราจะไม่
เอาถอดเลยแล้วกันถอดสัมภาษณ์แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้
ถอดเสื้อไม่ค่อยถอดกางเกงเนี่ยโอเคเลยครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ล้อเล่นโดยพื้นฐานเป็นคนขี้อายเป็นคนน่ารักเรียบร้อยมากเหมือนผ้าพับไว้หมดื
อุ้ยจริงเหรอ อ ม
ผ้าขาวอะที่มันพับไว้อย่างเงี้ย
พับมาซะยับเชีย
ไม่อายไหมเนี่ยเวลาพูดเนี่ยที่บอกว่าตัวเองเป็นคนเรียบร้อยเนี่ยอายไหม
เฮ้ยเป็นคนที่ขี้อายมากจริงๆคือจนถึงมาเข้าวงการเนี่ยมันเหมือนต้องเปลี่ยนตัวเองไปถ่ายแบบที่แบบบางที บางนิตยสารแล้วก็เขาก็ติดต่อมาให้เราไปถ่ายบ้างอะไรบ้างเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่เพราะมันแบบ หุ่นมันก็สู้เขาไม่ได้
ทำไมเขา อ๋อ
อะไรเงี้ย
ผมเห็นนี่อะไรอ่ะ
จนล่าสุดเป็นลิฟต์ คือต้องไปถ่ายกับพวกที่เขาติดต่อมาเนี่ยจะเป็นชุดแบบต้นเป็นชุดแบบว่าจริงจังเต็มยศไม่ต้องอะไรเลยสบายๆโอเคครับพี่ได้เลยเพราะว่าเต็มแบบว่าเขา
งานเต็มยศ นึกว่าแบบว่าใส่แบบเต็มยศเลย
เราจินตนาการภาพเหมือนแบบพวกเกาหลีมีผ้าพัน
เออเออเออ
คออะไรอย่างเงี้ยแล้วมีพวกพี่โดมาริโออะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
โอ้
อ่ะ
ไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยคือโอ้ยต
อืม
สายใหญ่เลยคือแบบ
้องเจ๋งแน่ๆคือก่อนหน้านั้นอ่ะคือก่อนหน้านั้นรู้ว่าพี่เขาโทรมาต้นเตรียมผ้าเช็ดตัวไปด้วยนะผืนหนึ่งเอาไปทำไมพี่
อ่ะอ่ะ
เอ๋
เช็คเลยเช็คเลยผ้าเช็ดตัวไปทำไมผ้าเช็ดตัว
เอ๋แหละ เอ๋
เฮ้ยมันอาจจะเปียกนิดหน่อยน้ำนิดหน่อยแบบว่าพรมตรงหน้าให้มันดูเป็นเหงื่ออะไร spot
อืม
อ่ะ
โอเคครับพี่ผ้าเช็ดตัวของผมผ้าเช็ดหน้าไปก็พอผ้าเช็ดหน้าปุ๊บไปถึงที่ถ่ายครับเจอเลยที่รองน้ำปุ๊บมาริโอคนแรกครับเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวปลดกระดุมปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมดทุกเม็ดเลยแต่ว่าตรงแหวกแหวกให้เห็นแบบซิกแพคอย่างเงี้ยเลย
อืม อ่
โอ้มาเป็น
นะ
า
ช่วงเลย
ให้เห็นแบบว่าเออ
เท่านั้นยังไม่พอครับเอาน้ำจากข้างล่างฉีดแบบลดลงมาที่ตัว
แบบเปียกชุ่มเลยไม่ใช่พรมแล้ว
ลดแบบ โอ้โหเป็นแบบ เป็นดูไม่ต้องเป็นแนวเซ็กซี่มากแล้วโอ้โหเราเห็นเขาคนแรกแบบโอ้โห
เออ แล้วหวานแล้ว
ป๊อตเลยแหละป๊อตเลยแหละฟอ
หวานแล้ว <laughs>
เฮ้ยกลับได้ไหมเนี่ยพี่ <laughs> ผมขอกลับด่วนแต่คือ
แล้วแบบได้ไปถามไหมพี่ผมต้องทำแบบนี้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ในใจคือวิวแล้วไงวิวมาตั้งแต่ถาดรองน้ำแล้วไงคือถามพี่ต้องนี้ทุกคนน้องเอาเลยเว้ยตายแล้วชุดเราชุดผมยังไงก็เหมือนกันแหละเอาคือมันเหมือนกันเลยเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วแบบ
อืมอืม อืม เหมือนกันทุกคน แล้วมีมาริโออย่างเงี้ยโดมเงี้ย
ตายแล้วคือก็เลยต้องปลด
เสื้อเชิ้ตขาวเหรอ
เสื้อเชิ้ตขาวมันเปียกน้ำมันโอ้โห
ก็เห็นนะดิ
เห็นเลยแนบเนื้อเลย
พี่มัน
นี่ต้องขอสติกเกอร์ป่ะ
ไม่ต้อง
ต้องขอเป็นติดสติกเกอร์เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่จำเป็นผู้ชายไม่ต้องใช้ก็คือแบบว่ามันก็เลยต้องความกล้าวะ
อืม
ไหนๆก็ไหนๆไหนๆก็ไหนๆโอ้โหมั่นใจเต็มที่ครับก็เลยได้ภาพปกออกมาอย่าง
เอาละจุดนี้
ฟันก็ออกมาเลย
คือนี่เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกที่เราโอ้โหต้องเปียกน้ำแล้วแบบว่าอะไรขนาดนี้เป็นการทุ่มทุนสร้าง
เพราะว่าถ้าตามที่ในข้อมูลเนี่ย
แล้วเป็นไงพอได้ทำแล้วเป็นไง
ชอบเลยทีนี้แบบพี่
เอามาสายนี้แล้วล่ะ
ผมขอถ่ายเลยดีกว่า
แบบว่านี่ใช่ตัวผมเลยอะไรอย่างงี้
หลังจากนั้นผมพบตัวตนที่แท้จริงของผมไม่ใช่
หลังจากนั้นนี่ต้นไม่ใส่เสื้อมาทำงานตลอดไปไหนมาไหนใส่แบบเป็นเนคไทอย่างเดียว
ก็ มันเป็นงานเราก็ต้องทำมันเป็นงานคือมันก็เป็นอะไรที่แปลกดีแปลกแนวดีปกติก็ไม่ค่อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าปีหน้าถ้าฟิตหุ่นทันเนี่ยอาจจะได้เห็นกันโอ้โห
ใช่
ต้นพูดไว้แล้วนะครับ
ถ้
ช่วย
ว่า
า
แล้ว
แฟนคลับต้นนะครับ
ต้องมีข้อแม้ว่าถ้าฟิตทัน
ถ้าฟิตทันนะฮะเรียกว่าตอนนี้แฟนคลับของต้นนะฮะแนะนำให้ไป พาต้อนนะครับไปฟิตเนสทุกวันเลยแบบประมาณว่าไปทำบัตรสมาชิกให้แบบ
อ่า
แล้วไปเฝ้าด้วยอันนี้คือ
ไหนๆต้นก็มาแล้วคือคำถาม basic มากต้องถามแล้วว่าต้นเนี่ยเรื่องสาวๆอ่ะ
ลูกสาว
ใช่ป่ะอยากรู้
สาวๆเอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้หันไปมองบูน่าตอนหันไปอย่างนี้ต้องถามเรื่องสาวๆอ๋อสาวๆหัน
ไม่อยากตอบเลย
ไม่อยากจะตอบ
ทางอื่นเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้ถามว่า
คือมันอย่าพูดเลยได้ป่ะมัน
เฮ้ยขอถามนิดนึงได้ป่ะ
เพราะอะไร
เก็บใจเก็บใจมากครับ
ต้น
สะกิดใจ
ทำไมอ่ะ
เพราะเราไม่มีไง
อย่างมูน่านี่ตรงสเปคต้นป่ะ
อย่างบูน่าใช่เลยนะฮะสุดยอด
โอ้โห จริงใจสุดๆ
นะฮะเป็นใครก็ได้แล้วตอนนี้เป็นใครก็ได้แล้วตอนนี้
ชอบ
ถ้าชอบจริงๆชอบผู้ชายผม
ถ้าชอบจริงๆชอบคนหมวยหมวยหน่อยหมวยหมวยเป็นหมวยหมวยหน่อย
เอามวย แก
อันนี้หมวย
บุญห้าแกอย่าเลย
หมวยยังอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เจอคนหมวยหมวยไม่ได้
แพ้ความหมวยล่ะ
แพ้ความหมวย
หมวยไม่ได้พอเห็นปุ๊บ
ปุ๊บมองปุ๊บโอ้ยหมวยือะไรเงี้ยคือเวลายิ้มแล้วจะแบบไม่เห็นตาอะไรเงี้ยชอบชอบ
อ ม
นี่คุยรายละเอียดเรื่องส่วนตัวของต้นกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปพักชม
ครับ
MV ถามทำไม
เอ้า
อ้าวชื่อเพลงขอโทษแล้วกัน
ชื่อเพลงไม่ได้ว่า
ทำไมอ๋อชื่อเพลง
ขอโทษ
ชื่อเพลง
เหรออ๋อ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยช่วงหน้าค้อนพร้อม Ozoning ของเราจะได้เล่นเกมฝึกสมองกันต้อนกันนิดหนึ่งนะฮะ
จริงเหรอตอนเล่นไม่ได้นะเกมเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่ค่อยใช้สมองอยู่แล้วไง
ใช่ใช้กำลังไม่ได้เดี๋ยวต่อยกันเดี๋ยวเราจะมี
เฮ้ยลองดู ลองดู
ใช้
ต่อย
แต่อารมณ์
อุ้ย
โอ้ย
จะสมองหรืออารมณ์นะคะเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ
เจอกันยังจะท้าไม่ยังจะท้าไม่ยังจะท้าไม่ยังจะ